วันนี้นะคะเราจะพามาดู <laughs> ศัตรูตัวร้ายของเรา อันนี้คือ ฝรั่งหงเป่าสือนะคะปลอดสารพิษ และตอนนี้นะคะเราเจอ หนอนบุ้งค่ะ กำลังกินเลย อร่อยเลย ปลอมตัวได้เหมือนมาก ดูดิคะ คือแบบว่าตัวเขาแบบ ขนแบบสีขาวอ่ะ ใหญ่มาก นี่ค่ะ ซูม คือแบบ ขนข้างหลังเป็นสีขาวอ่ะ เหมือนใบฝรั่งอะค่ะ ตัวแบบกำลังกัดกินใบฝรั่งเลย ฟังเสียงนะคะ กินได้อย่างอร่อยอร่อยมากจ้า และตัวใหญ่มาก เท่าใบฝรั่งของจริง นี่ค่ะ โอ้ เราไปดูหน้ามันนะ อันนี้ฝรั่งหงเป่าสือของเรานะคะ นี่เรามาซูมกัน นี่กำลังกัดกินใบเลย สงสัยมองเห็นเราแน่เลย มีการหยุดกิน มีการหยุดกินด้วย แม่ เจ้าหนอนบุ้งนะคะ เราไม่กล้าเข้าใกล้เพราะว่าเดี๋ยวแพ้ ซูมนะคะ ซูม ซูมจ้า กำลังกินอย่างอร่อยอร่อย แทะใบด้วย แทะใบด้วย นี่ ตัวใหญ่มากเลยนะคะ เท่ามือเราเลยอะ นี่ค่ะ เทียบกับต้นนะ ฝรั่งของเราก็เริ่มออก ผลแล้วนะคะ ตอนนี้ยอดอ่อนนะ ก็แตกออกมามดเต็มเลย แล้วก็มี ลูกแล้วค่ะ อันนี้เนื้อในเป็นสีแดงนะคะ เนื้อในเป็นสีแดง นี่เริ่มออกดอกแล้ว แล้วก็มีลูกแล้วค่ะ นี่เริ่มออกแล้ว ดอกร่วงแล้วนะ นี่เจ้าหนอน เนียนมากจ้า ดูมัน เนียนมาก นี่ค่ะ เดี๋ยวพอลูกใหญ่อีกนิดนึงเราก็จะต้องห่อนะคะ นี่ปลูกได้2 ปีพอดีเลย ลูกดกมาก แล้วก็โตไวมากค่ะ นี่ดอก พาไปดูดอก นี่ค่ะ ดอก สีขาว ดอกฝรั่งนะคะ นี่ ต้น คือใบนี้แบบใบใหญ่มากนะ ใบของฝรั่งของเป่าสือจะเทียบให้ดู นี่เท่ากับมือเราเลย นะคะ ใบเท่ากับมือเราเลย แล้วก็สังเกตตัวด้วงนะคะ ใหญ่เท่าใบนี้เลย ใหญ่เท่าใบนี้ ใหญ่มาก